คือตอนดูนี่แบบ โอ้ยชีวิตจริงมันมีคนแบบนี้จริงๆเหรอวะแค่ไปดูความแบบความน่ารักของนางเอกกับแบบ ความฮาของแบบแก๊งเพื่อนๆกับมุกตลกที่เขาใส่มาเนี่ย ก็แบบก็คุ้มละ <laughs> ไปดูสาวเหนือก็คุ้มละ จริงสวัสดีครับทุกคนนะครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับรายการสปอยหนังที่สปอยแบบ หมดจดจริงๆนะครับผมกับรายการ อวยหนังนอกเรื่องนะครับผมและหนังที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องส้มป่อยนะครับผมส้มป่อยนะแค่ชื่อเรื่องเปิดมา ก็ไม่น่าจะ <laughs> พูดจริงๆนะตอนแบบเห็นตัวอย่างอ่ะเห็นชื่อเรื่องอ่ะ คือแบบ ความอยากรู้ก็ลดลงไป 10% แล้วว่าหนังห่าอะไรวะชื่อเรื่องส้มป่อย แต่พอไปดูมันเป็นชื่อนางเอกนะครับส้มป่อยซึ่งผมไม่รู้นะว่ามันมีความหมายหรือเปล่าครับว่าส้มป่อยเนี่ยแต่ว่าเอาเป็นว่าชื่อเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับว่า หนังเรื่องนี้ดีไหมนะครับผมถ้าเกิดถามอุ้มว่าเฮ้ยอุ้มดูหนังเรื่องนี้ดีไหมวะ ผมจะตอบว่ายังไงนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังอธิบายสั้นๆก่อนนะครับส้มป่อยเป็นหนังอะไรส้มป่อยเนี่ยเป็นหนังไทยแนวโรแมนติกคอมเมดี้นะครับผมในเรื่องก็จะเป็นแบบตลกตลกมีเรื่องของความรักปนมานะครับผมก็ถ้าเกิดใคร ชอบดูหนังแนวนี้อยู่แล้วนะครับไปดูได้ ไม่น่าเกลียดผมพูดเปิดอย่างนี้เลยนะครับหนังเรื่องนี้ไม่น่าเกลียดเลยนะไปดูได้นะครับดู ขำๆอ่ะดูแบบไม่ต้องคิดอะไรมากดูได้ครับผมเรื่องนี้ แนะนำนะครับผมเพราะฉะนั้นครับผมพูดมาเยอะแล้วเราไปสปอยกันเลยดีกว่าครับผมไปเริ่มต้นเรื่องมานะครับผมเราก็จะได้เห็นลักษณะนิสัยของส้มป่อยนะว่าจะเป็นแบบ สาวเหนือแบบ แก่นๆนะครับผมแบบเรียกว่าไงนะในหนังเขาจะเรียกว่าอีผีบ้าคือเป็นแบบ กินเหล้าชอบปาร์ตี้สนุกกับทุกๆอย่างนะครับก็คือจะเห็นแบบจากตัวอย่างได้เลยเนาะว่านิสัยอ่ะเป็นประมาณนั้นแหละนะครับผมก็ เขาจะปูปมว่าตัวนางเอกเนี่ยคือเหมือนกับว่า อยากได้ผัวเป็นคนกรุงเทพ เหตุผลนะมันมาจากการที่ว่าแบบเหมือนกับว่า ช่วงวันที่ต้องไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เนี่ยคือครอบครัวเขาเนี่ยก็จะมากันใช่ไหมจากแบบพี่ป้าน้าอาเนี่ยก็จะมาซึ่งทั้งหมดเนี่ยได้ผัวได้เมียเป็นคนกรุงเทพหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบลุงป้าน้าอาได้ผัวได้เมียเป็นคนกรุงเทพหมดเลยแล้วก็คือต้องไปอยู่กรุงเทพแล้วก็ปีปีหนึ่งเนี่ยจะกลับมาบ้านสักครั้งหนึ่งแล้วพอกลับมาก็แบบ ไปอยู่กรุงเทพนี่เนาะแบบ ผิวขาวอยู่แต่ห้องแอร์ชีวิตดี ซึ่ง เราก็จะให้เห็นว่านางเอกเนี่ยเบื่อการที่อยู่บ้านนอกเบื่อกับ การใช้ชีวิตแบบนี้อยากหนีไปอยู่กรุงเทพแล้วก็นานๆกลับมาบ้านทีครั้งอะไรแบบนั้นนะครับผม ซึ่ง นี่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้นางเอกเนี่ยอยากเหลือเกินที่จะมีผัวเป็นคนกรุงเทพนะครับผมซึ่งเพื่อนเนี่ยเขาก็พยายามแนะนำนะแนะนำแฟนเนี่ยเป็นคนกรุงเทพแต่ว่าที่เอามาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เวอร์อะเวอร์แบบน้องส้มป่อยครับรับความรักจากพี่ไปด้วยไหมครับแบบเนี้ย <laughs> มันใช่เหรอวะ คือแบบ คือตอนดูนี่แบบ โอ้ยชีวิตจริงมันมีคนแบบนี้จริงๆเหรอวะ ซึ่งนางเอกเนี่ยบอกว่า เป็นคนกรุงเทพอย่างเดียวไม่ได้ขอหล่อๆด้วยขอหล่อๆ ซึ่งเพื่อนเนี่ยเขาก็พยายามที่จะหาวิธีที่จะช่วยส้มป่อยเนี่ยมันเลยมาจบที่ว่าอะในเมื่อหายังไงก็หาไม่ได้คนนู้นคนนี้มาก็ไม่ชอบเพราะฉะนั้น ต้องไปพึ่งไสยศาสตร์นะครับผมก็เลยพากัน ไปที่ตำหนักร่างทรงตำหนักหนึ่งนะครับผมเราก็จะเจอตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือแซฟนะครับหนุ่มแบบ หล่อมาเลยขาวตาแบบจะ ช้ำๆหน่อยนะครับมีหนวดมีเครานะครับผม ก็เป็นร่างทรงตอนนี้ที่ไปเนี่ยเห็นว่าเป็นร่างทรงของพ่อปู่นะครับผมก็ พอไปถึงเนี่ย แก๊งของเพื่อนนางเอกเนี่ยก็ถามว่าตัวนางเอกเนี่ยจะได้บุญวาสนาที่จะ มีผัวเป็นคนกรุงเทพไหม <laughs> คือ ไอ้พ่อปู่เนี่ยก็บอกว่าไม่มี ไม่ใช่แค่คนกรุงเทพผัวธรรมดาก็ไม่มี <laughs> เขาบอกว่าแบบนางเอกเนี่ยแบบตอนเด็กๆเนี่ยไปเยี่ยวใส่ที่ของปู่ย่าตายายแล้วแบบเขามาเอาคืน วิธีแก้เคล็ดคือต้องนุ่งผ้าสิ้นผ้าเมืองเนี่ยใช้ชีวิตอยู่แบบเป็นสาวเหนือเนี่ย เป็นเวลา1 เดือนเป็นการขอขมาประมาณนี้นะครับผมซึ่งนางเอกเชื่อไหม ไม่เชื่อนะครับผมนางเอกไม่เชื่อ กลับไปบ้านนอนคิดทบทวนนะครับผมจนสุดท้ายความอยากได้ผัวมีมากกว่าความรู้สึกงมงายที่ปักอยู่ในอกตัวเองนะครับนางเอกก็เลยคว้า ผ้าสิ้นผ้าเมืองนะมานุ่งทำตัวเป็นสาวเหนือนะครับแบบตอนยอนตะตอนยอนเลยซึ่งแบบแม่เปิดมาเนี่ยเป็นเหมือนในตัวอย่างเลยแบบ มึงเป็นผีบ้ากะ <laughs> คือแต่งตัวเป็นแบบ สาวเหนือนะแต่ว่ากิริยานางเอกเนี่ยทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดเลยแล้วแม่งโคตรขัดแย้งกันไปดูในหนังเนี่ยโคตรฮา คือเราจะเห็นถึงความแก่นแบบ ความแก่นของนางเอกเลยอ่ะแต่เชื่อไหมด้วยความบังเอิญหรือความอะไรไม่รู้นะนางเอกเนี่ยกำลังจะขี่รถกลับบ้านเมาไงขี่แบบแว้นมอไซค์กลับบ้าน อยู่ๆครับผมรถล้มและเราก็จะได้เจอกับตัวละครสำคัญอีกคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือพี่แวนนั่นเองนะพี่แวนเนี่ยเป็นหนุ่มกรุงเทพหน้าหล่อมาเลยลุคแบบดูสูงดู perfect แบบสุภาพบุรุษมาเลยนะครับผมก็ มาเหมือนกับถ่ายรูปเพื่อที่จะเอาลงเพจนะครับผมก็คือเหมือนมาเจอนางเอกที่แบบรถล้มอยู่คือตอนแรกที่ลงจากรถมาเนี่ย คือเหมือนชนนางเอกล้มใช่ไหมแล้วลงจากรถมา <laughs> แล้วแบบมองซ้ายมองขวาแบบหานางเอกไม่เจอแล้วนางเอกลุกขึ้นมาจากพื้นแล้วแบบตกใจอ่ะเหมือนตกใจเหมือนเห็นผีอ่ะ ทั้งที่แบบ เดินออกมาหน้ารถก็น่าจะเห็นแล้วนะว่านอนกองอยู่ที่พื้นซึ่งนางเอกเนี่ยก็เมาไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนะแบบ ตัวพี่แวนเนี่ยก็จะพาไปส่งบ้านนางเอกเนี่ยก็แบบ ผลอยหลับไปนะครับก็เลยเอาไปแบบเอาไป drop ไว้ที่ <laughs> บ้านของผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มีการประกาศเนี่ยแบบมารับลูกมึงไปได้แล้วกูจะไปนาละอะไรเงี้ย นางเอกเนี่ยพอตื่นมาก็เลยแบบได้รู้ว่าเนี่ยพี่แวนเนี่ย เขา มาส่งได้มีการเห็นหน้าค่าตากันนิดหน่อยรู้ว่าเขามาส่งแล้วก็ชอบแบบชอบเลยชอบมากนะครับผมซึ่งระหว่างนี้มันก็จะเป็นซีนการแบบเป็นการแบบตามแอลพี่แวนคือมันจะเหมือนในตัวอย่างอะที่แบบว่า เนี่ยเดินไปชนแบบปกติไม่ได้นะต้องชนแล้วแบบ ร้องแบบช้าๆเนิบๆแบบสาวเหนืออะไรเงี้ยอีกคนก็บอกให้ร้องแบบอินเตอร์ไปฝรั่งไปเลยโอ้โอ้อย่างเงี้ย <laughs> แล้วนางเอกแม่งก็คือร้องทุกอย่างแล้วร้องไม่หยุดเลยโอ้ อู้ เหมือนพี่แหวน พอเลยอีนี่บ้า และเพื่อนนางเอกเนี่ยก็บอกว่าให้กลับไปตำหนักพ่อปู่คือไปแบบ ไปขอเหมือนกับของวิเศษของขลังมาช่วยบัฟมาช่วยบัฟให้ตัวเองเนี่ย มีเสน่ห์มากขึ้นสิพอนางเอกไปถึงนะครับผมกลับกลายเป็นว่าไอ้พ่อปู่เนี่ย ลวงโลกนะไอ้ตัวไอ้แฟบเนี่ยลวงโลกแบบนั่งกินเหล้ากับเพื่อนเฮฮาเลยแบ่งตังกัน ก็คือกลายเป็นว่าไอ้เนี่ยหลอกชาวบ้านนางเอกเนี่ยก็เลยเห็นแล้วแบบ หงุดหงิดเลยพอเพื่อนกลับไปเนี่ยก็แบบฉะไอ้แซฟเลยว่าแบบ มึงหลอกชาวบ้านนะกูจะแฉมึงแซฟก็บอกว่ามึงพูดไปเถอะ คำพูดกูมีน้ำหนักกว่ามึงเยอะนะครับผม ก็นางเอกเถียงไม่ได้ก็กลับบ้านกันไปนะครับผมอยู่ไปอยู่มานะครับผมนางเอกเนี่ยก็รุ่มร้อนใจว่า เมื่อไหร่เนี่ยจะได้เจอพี่แวนอีกนะครับผมเพื่อนก็ส่งมาเนี่ยว่าเขามีแฟนเพจนะเข้าไปดูเข้าไปติดตามสิสักพักพระเอกไลฟ์สดนะครับพี่แวนเนี่ยไลฟ์สด แล้วก็เห็นว่าเขาเนี่ยรถพัง รถพังอยู่ข้างทางแล้วมีคนมาช่วยซ่อม ซึ่งคนนั้นก็ไม่ใช่ใครเลยครับก็คือแซฟนั่นเองนะครับผมแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพ่อหนุ่มคนนี้จะพาผมไปส่งที่บ้านอ่ะนางเอกรู้แล้วว่าไอ้แซฟเนี่ยรู้ที่อยู่ บ้านของพระเอกก็เลย ไปที่บ้านของไอ้แซฟนะครับผมแล้วก็เหมือนกับจัดฉากนะให้เพื่อนแอบถ่ายคลิปแล้วก็ เหมือนพูดพยายามพูดหว่านล้อมให้แซฟเนี่ยเปิดเผยตัวตนว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยลวงโลก <laughs> นะครับ และไอ้แซฟเนี่ยก็ตกหลุมกลนางเอกก็เลยแบล็กเมลบอกว่าบอกที่อยู่มานะครับถ้าไม่บอกเนี่ย จะไปบอกคนอื่นว่าเนี่ยลวงโลกจะไปประจานก็เลยรู้ที่อยู่มานะครับผมและนางเอกเนี่ยก็เลยไปหาพระเอกนะครับแล้วตัว reception เนี่ยเขาบอกเนี่ยพระเอกออกไปถ่ายรูปตั้งแต่เช้าแล้วไปถึงเจอมันก็จะเป็นซีนมันกันแบบเล่นมุกแบบแอ๊บเป็นสาวเหนือคือทั้งเรื่องอ่ะ <laughs> นางเอกเนี่ยต่อหน้าพี่แวนเขาจะพยายามแอ๊บเป็นสาวเหนือแบบพูดช้าๆพูดกลอนแบบอู้กำเมืองไง <laughs> ดู แล้ว ตลกอยู่นะคือดูแล้วแบบได้ขำหลายซีนเลยอ่ะ ซึ่งมันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นไบโพล่าแบบหวานๆเนิบๆแต่แบบ <laughs> หันภาพแพนกล้องมาแล้วก็แบบโอ้ยปักหานี่เงี้ย ตลก อันเนี้ยได้จริงหลังจากนี้นะครับผมนางเอกเนี่ยก็จะเหมือนกับพาพี่แวนนะแบบไปเที่ยวสถานที่ต่างๆนะครับผม จนไปที่วัดกันนะครับแล้วก็เจอตัวละครหนึ่งซึ่งจริงๆเจอเขาก่อนหน้านี้แหละเหมือนกับนางเอกเนี่ยไปขอคำปรึกษาว่าจะเป็นสาวเหนือได้ยังไงซึ่งคนเนี้ยเป็นสาวเหนือแบบสาวเหนือแต้ๆเลยเจ้า <laughs> เหนือแบบเหนือเหนือแบบกุลสตรีสุดนะครับแบบ ภาพภายนอกนี่แบบกุลสตรีมากนะ คือพูดช้าแบบโอ้ย <laughs> นะครับผมซึ่งคนนี้ก็คือข้าวตังนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ยน่าจะชื่อข้าวตังนั่นแหละ คือมีอยู่คนเดียวที่โผล่มา ในตัวอย่างที่เหมือนกับแข่งฟ้อนเล็บกับนางเอกคนนั้นแหละนะครับผมก็ข้าวตังเนี่ยเป็นสาวเหนือมากนะครับผมแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะพอเจอกับพระเอกเนี่ยโอ้โหเกี้ยวพระเอกเนี่ยยับคืออ่อยพระเอกสุดฤทธิ์ <laughs> คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ เปลือกนอกดูเรียบร้อยนะแต่อ่อยพระเอกแบบหนักมาก แล้วในหนังเนี่ยเราจะรู้ว่าพระเอกเนี่ยหลงรักความเป็นแบบล้านนามากๆแล้วผู้หญิงคนเนี้ยแม่งคือทุกอย่างของความล้านนาเลยยกเว้นที่แบบอ่อยผู้นะ <laughs> คือทุกอย่างความเป็นล้านนายัดอยู่ในตัวผู้หญิงเนี้ยแล้วแบบนางเอกก็เลยแบบหึงไงหึงแบบ มึงบังอาจมายุ่งกับพี่แวนนะก็เลยแบบมีการกันซีนกันนู่นนั่นนี่แบบเรียกว่าโอ้ไปดูน้องลำไหมเจ้า <laughs> แล้วพระเอกเนี่ยก็ชอบเรื่องวัฒนธรรมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไปตามไปตลอดกลายเป็นว่าสองคนนี้เหมือนเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยนางเอกเนี่ยก็กลับมาปรึกษากับเพื่อนว่าเอ้ยทำไมมันแบบ เอ้ยทำไมสองคนนั้นเขาดูเข้ากันดีจังวะเพื่อนก็บอกว่าไอพี่แวนเนี่ยมันโดนของหรือเปล่านะนางเอกก็บอกเออว่ะมันมีซีนที่แบบแอบจับผมแล้วมีดึงผมไปแล้วพี่แวนก็ดูลุ่มหลงเหลือเกิน ก็เลย อุปทานกันไปว่าแบบเนี่ย ไอเนี่ยทำเหมือนแบบหุ่นฝังรูปฝังรอยอะไรเนี่ยใส่ไว้ยัดไว้ใต้หมอนนอน นะครับผมก็เลย พากันไปกับไอ้แซฟนะครับผมบุกบ้าน ตัวข้าวตังนะเข้าไปถึงปุ๊บก็หาของมันก็ไม่มีมันไม่มีอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า ในระหว่างนั้นเองข้าวตังเนี่ยเข้ามานะครับผมแล้วก็ สองคนนั้นก็รีบลุกลี้ลุกลนลุกลี้ลุกลนเข้าไปแอบในตู้นะครับผมแล้วเราก็จะได้เห็นว่าข้าวตังเนี่ยภาพ ของสาวเหนือล้านนาค่ะเจ้า จริงๆแล้วแอบอ่านนิตยสาร18บวกนะเป็นของผู้ชายด้วยนะครับผมก็คือเป็น หนังสือโป๊ของผู้ชายนะ คือ แบบ ไอ้แซฟเนี่ยแอบดูผ่านรูเนี่ยแบบโอ้โหกำลังบิ้วเลยอารมณ์กำลังมาเลยอีกนิดนึงจะละ ไอ้นางเอกเนี่ยบอกมึงถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานสิกูจะเอาไปแฉ ถ่ายปุ๊บแม่งเป็นแฟลช <laughs> แล้วไอ้ข้าวตังเนี่ยรู้ตัวสองคนก็เลยแบบรีบลุกลี้ลุกลนลุกลี้ลุกลนหนีออกมานะครับผมซึ่งกลับกลายเป็นว่าไอ้ถ่ายเนี่ยเป็นถ่ายแบบถ่ายกล้องหน้า แต่สงสัยนะว่าถ่ายกล้องหน้ามีแฟลชได้ไงนี่แอบสงสัยนิดนึงหลังจากนั้นนะครับผมเหมือนกับว่า นางเอกเนี่ยกับ แซฟเนี่ยพยายามหา เขาเรียกว่าอะไรนะหาแผนการที่จะทำให้ข้าวตังเนี่ย อับอายต่อหน้าแบบ ต่อหน้าคนอื่นๆในงานแบบฟ้อนลำเนี่ยฟ้อนเล็บเนี่ยเหมือนกับเพื่อที่ว่าจะให้ตัวพี่แวนเนี่ยเห็น ไอ้แซฟเนี่ยก็เลยแอบไปวางแผนกับเพื่อนว่าเนี่ยจะเอาไวอาก้าเนี่ยเหยาะไว้ในถังน้ำ ให้แบบ ให้กินแล้วให้รู้ท่าแท้ของนี่ไปเลยว่าแบบเป็นคนยังไง กลับกลายเป็นว่า ไอ้ตัวเพื่อนของแซฟเนี่ยไม่รู้ว่าคือคนไหนก็เลยใส่แม่งเข้าไปในถังใหญ่เลย กับไอ้คนแรกที่มากดเลยนะหลังจากใส่อะนางเอก พอไอ้แซฟเห็นปุ๊บก็รีบลากนางเอกกลับบ้านไปเลยแบบเอาน้ำราดตัว <laughs> แบบตื่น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 ส่วนทุกคนในงานเนี่ยโอ้โหแตกคือโดยเฉพาะข้าวตังเนี่ยแบบ จับผู้ชายแก้ผ้าแบบเลี้ยงคนเลย คือแบบแม่งว่อนว่อนแบบว่อนเน็ตรู้กันแบบทั่วชุมชนไปหมดนะข้าวตังเนี่ยตอนนี้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะอับอายอับอายแบบ ภาพลักษณ์ความเป็นสาวเหนือโดนแบบโดนเด็กแว้นแถวบ้านแซวแซวเสียฮะแซวเสียทรงอ่ะ แต่พี่แวนครับผมโอ้โหมารอนางเอกที่บ้านแล้วก็บอกว่าเป็นอะไรไหมทำไมกลับไปก่อน ได้เห็นถึงความเป็นห่วงของพี่แวนนะนางเอกก็แบบฟินเลยแบบพี่แวนเป็นห่วงฟินเลย แล้วก็มีการแบบชวนที่จะแบบ ไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยในระหว่างเนี้ยหนังมันก็จะมีให้เห็นเหมือนกับสลับกันนะสลับกันทางฝั่งของพี่แวนเนี่ยก็คือนางเอกก็ชอบพี่แวนนะตัวพี่แวนก็คือนิสัยดีด้วยแบบเป็นสุภาพบุรุษแล้วก็แบบได้ไปเที่ยวด้วยกันที่นั่นที่นี่ถ่ายรูปกันนะครับส่วนทางฝั่งของแซฟเนี่ยนางเอกเนี่ยเวลาอยู่กับแซฟก็คือจะเป็นแบบเป็นตัวของตัวเองแบบจกลู่จกข้าวเหนียวแบบกินเหล้าแบบหัวลาน้ำอ่ะก็คืออันเนี้ยความเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นตัวตนของนางเอกเนี่ยฝั่งแซฟเป็นความเป็นตัวตนของนางเอกส่วนทางฝั่งของ พี่แวนเนี่ยก็คือแบบนางเอกชอบนางเอกแบบ รักเลยคลั่งไคล้อย่างนี้มันก็คือมันจะแบบให้เห็นสองอารมณ์เนี่ยสลับกันไปกันมาเรื่อยๆในหนังนะครับผมจนมันจะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับนั่นก็คือเหมือนกับตัว นางเอกเนี่ยไปส่ง พี่แวนที่พักละแล้วก็อยู่ๆเข้าตัง บุกมาถึงก็แบบด่าเช็ดเลยความเป็นแบบ ข้าเจ้าหายไปเลยด่าเช็ดแบบขี้มันก็ยังเป็นขี้มันจะมาเป็นทองได้ยังไง ด่าไปด่ามาตบนางเอก ตบสองทีนางเอกไม่ยอมขึ้นคล่อมกำลังจะตบเลยพี่แวนหันกลับมาเห็นส้มป่อยทำอะไรอ่ะ มึงไม่เห็นหรือไงก่อนหน้านี้มึงมาเห็นอะไรฉากนี้นางเอกเนี่ยก็แบบ เหวอเลยโอ้พี่แมนมาเห็นแบบสภาพกำลังจะแบบง้างมือจะตบชาวบ้านละ ไอตัวเข้าตังเนี่ยก็แบบใส่นางเอกยับเลยแบบ มันคือคนที่ใส่ไวอาก้าเข้าไปในถัง นางเอกเนี่ยก็แบบทำตัวไม่ถูกบิดรถหนีกลับไปเลย สุดท้าย กลับไปนั่งร้องไห้อยู่ที่ใต้ถุน บ้านไอ้แซฟแล้วก็ได้เห็นว่านางเอกเนี่ยโอ้เศร้ามากเลยมึงกูกลัวเขาไม่รักกูอ่ะแซฟเนี่ยก็เลยจัดแจงพานางเอกไปปลดทุกข์พาไปเหมือนกับที่ศาลเขาจัดงานกันจัดงานเลี้ยงกินเหล้ารวมบนศาลแล้วเนี่ยไปถึงก็แบบเมาแบบ เมาทั้งเมาทั้งเต้นต่างๆนู่นนั่นนี่คือแบบนางเอกเนี่ยปล่อยตัวสุดๆนะครับผม จนแบบพองานเลิกละ คือเหมือนกับว่า ทั้งสองก็ได้มีการคุยกันว่าแบบมึงเนี่ยสภาพกูตอนเนี้ย มันแย่มากเลยวะคุณผู้หญิงที่แย่มากเลยวะพี่เขาจะมาชอบคนอย่างกูได้ยังไงวะ เหมือนกับ ตัวของแซฟเนี่ยเราจะเห็น ที่จากที่ผ่านมาแล้วแหละว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้นางเอก เขาก็บอกว่าแบบ คือเป็นตัวของตัวเองอย่างเงี้ย ไม่อยากจะต้องสนใจใครเลยเป็นอย่างเงี้ย ก็ดีอยู่แล้วนะครับผมจนนางเอกเนี่ยบอกว่าแบบถ้าเกิดกูจีบมึงเนี่ย มึงจะชอบกูกลับไหม แซฟเนี่ยก็บอกว่าแบบถ้ามึงไม่ได้ชอบกูจริงอ่ะมึงแบบจะอั้นจะอู้อย่างกี้ได้กะ <laughs> พูดประมาณนั้นแหละ ผมพูดไม่เป็น มึงจะอั้นจะอู้อย่างนี้ได้กะ ก็คือแบบ ถ้ามึงไม่ได้ชอบกูจริงอย่ามาพูดอย่างนี้ได้ไหม พูดไปพูดมาสวนกันไปสวนกันมานางเอก จับแซฟจูบ <laughs> คือแบบตอนดูแม่งช็อกจริงแบบมึงเอาอย่างนี้เลยเหรอวะง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ จับแซฟจูบแล้วก็แบบว่าแบบ พรุ่งนี้เย็นมึงพากูไปกินลาบบ้านมึงได้ไหม <laughs> แล้วหนังเนี่ยโอ้โหก็จะข้ามไปโอ้แซฟเนี่ยแบบโอ้โหมีความสุขแบบใจฟูเลย ชวนเพื่อนมาทำลาบแต่เช้าเลยโอ้แต่งตัวหล่อแว้นแบบแว้นแดดตัวแรงเลยไปรับนางเอกนะครับผมตัดภาพมาที่นางเอกนะมีคนมาที่บ้านแต่คนนั้นกลับไม่ใช่แซฟนะครับเป็น พี่แวน มาแล้วก็แบบมาคุยกันว่าแบบ เนี่ยพี่รู้อยู่แล้วแหละว่าส้มป่อยอ่ะนิสัยเป็นยังไงคือรู้ตั้งแต่วันแรกที่เมาขึ้นรถมาแล้วแหละแต่ว่า ก็ชอบที่ส้มป่อยเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้เกลียดที่ส้มป่อยเนี่ยแอปเป็นสาวเหนือคือมันก็น่ารักดีอะไรประมาณนี้แล้วเขาบอกว่าแบบอยากที่จะให้ส้มป่อยเนี่ยแบบไปอยู่กับเขาแบบ กลับไปกรุงเทพด้วยกันไปเที่ยวที่ต่างๆด้วยกันไปถ่ายรูปกันต่อไปก็คืออยากให้มาอยู่ด้วยก็คือชอบส้มป่อยนั่นแหละ นะครับผมตัวส้มป่อยเนี่ยก็แฮปปี้เลยยิ้มเลย ส่วนทางฝั่งของแซฟเนี่ยพอมาถึงเห็นภาพบาดตาบาดใจก็ เศร้านะครับผมก็ ขี่รถกลับไปนะแต่ตัดมาที่นางเอกเนี่ยพอเวลาผ่านไปก็แบบเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะมันหนักอกด้วยคือมัน อยู่ในใจว่าแบบ กูจะทำยังไงดีวะ คือกับคนเก่าก็ยังไม่เคลียร์เพิ่งไปจูบเขาแต่คนใหม่มาชวนไปอยู่ด้วยที่กรุงเทพที่มันแบบเป็นสิ่งที่ใฝ่ฝันมาตลอดทั้งเรื่องพูดมาตลอดทั้งเรื่องเนี่ยทำไงดีวะ แม่ก็เลยบอกว่ามากูช่วยมึงเอง ก็เลยลากนางเอกไปที่ที่หนึ่ง นั่นก็คือสำนักพ่อปู่ <laughs> ของแซฟ พอไปถึง แซฟเนี่ยที่กำลังเข้าทรงเลยมีคนอยู่เต็มเลย เห็นนางเอกนางเอกเดินเข้ามาแล้วก็แบบ ทำตัวไม่ถูกอ่ะฝั่งแซฟก็ทำตัวไม่ถูก ตัวแม่ก็ถามว่าลูกเนี่ย มีแฟนเป็นคนกรุงเทพสองคนเนี่ย มีดวงพอจะเป็นเนื้อคู่กันไหมเพราะดูนางเอกเนี่ยแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะถอนหายใจทั้งวันเลยดูหนักอกหนักใจ ตัวแซฟเนี่ยก็บอกว่าแบบ สองคนเนี่ยจะได้แบบคู่กัน ดวงชะตาผูกกันทำมาค้าขึ้น อยู่ด้วยกันไปจนเฒ่าจนแก่มีความสุขคือพูดแบบพูดทั้งแบบน้ำตาคาเบ้าอ่ะ <sighs> ดูแล้วซีนเนี่ยโคตรสงสารแซฟ <laughs> คือมันเป็นหนังตลกที่แบบอยู่ๆแม่งมาซีนนี่คือแบบ แม่งเอ้ย จุกว่ะ <laughs> ซึ่งนางเอกเนี่ยก็ทำตัวไม่ถูกพอทุกคนกลับไปนางเอกเนี่ยก็ย้อนกลับมาหาแซฟแล้วก็บอกว่าแบบพูดอย่างนั้นทำไม แซฟเนี่ยก็พยายามเฉยๆว่ากูพูดอะไรหรอ เมื่อกี้เข้าทรงอยู่พ่อปู่พูดอะไรกับมึงไง กูไม่เห็นจำได้เลย นางเอกเนี่ยก็แบบตัดพ้อมึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมได้ก็แยกทางกันไป แล้วภาพก็ตัดมาที่พี่แวนเนี่ย มารับนางเอกก็คือเก็บข้าวเก็บของละกำลังจะไปที่กรุงเทพกำลังจะแบบไปขึ้นเครื่องบินอะไรเงี้ยส่วนตัวทางฝั่งของแซฟเนี่ยก็ รู้แล้วว่านางเอกเนี่ยกำลังจะไปกรุงเทพแต่ว่าเหมือนกับวันเนี้ย ชาวบ้านจะมาหาพ่อปู่เยอะมากเลย แต่สุดท้ายแซฟก็ตัดสินใจที่จะตามนางเอกไปนะตอนตามไปเนี่ยก็เป็นแบบขี่รถ ขี่รถไล่ตามแล้ว ทำให้เราเห็นว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคือถ้าหนังมันตัดจบที่ว่านางเอกเลือกแซฟเนี่ยตัวคนดูเนี่ย ก็จะสงสารตัวพี่แวนแบบ ดูมาทั้งเรื่องพี่แวนคือแบบเป็นคนดีเป็นคนอบอุ่นนะนางเอกเนี่ยคือนางเอกผิดเต็มๆเลยแบบ อยู่ๆสุดท้ายเลือกไม่ได้ว่าจะเอาใครอะไรเงี้ยแต่กลับกลายเป็นว่าในระหว่างที่ไล่ตามเนี่ย เหมือนพี่แวนเนี่ยเห็นละว่าแซฟบิดมอเตอร์ไซค์ตามมาพี่แซฟเนี่ยอยู่เร่งเครื่องหนีนะครับผมเหมือนกับว่ารู้แล้วแหละว่าถ้าจอดเนี่ย นางเอกกลับไปหาแซฟแน่นอนก็เลยเร่งเครื่องหนีส่วนทางฝั่งของแซฟเนี่ยก็โอ้โหรถน้ำมันหมดพอเพื่อนจะมาช่วยก็แบบรถล้มไออีกคนนึงเนี่ยก็เลยเอาแบบ เอาไอ้รถกระบะของเขาที่เป็นเครื่องเสียงหลังเนี่ยขี่ตามมา แล้วแซฟเนี่ยก็แบบ เหมือนกับ พูดผ่านไมค์อ่ะให้นางเอกได้ยินว่าแบบกูรักมึงนะอะไรเงี้ย ได้ยินกูไหมกูรักมึงแต่ทางฝั่งของพี่แวนเนี่ยก็แบบเปิดลำโพงเปิดวิทยุฟังเพลงให้แบบ ให้นางเอกไม่ได้ยินคือซีนเนี่ยดูแล้วแบบ พี่แวนมึงเป็นไรให้นางเอกเลือกได้เปล่า หงุดหงิด ให้นางเอกเลือก มึงนี่นะ หล่อมาทั้งเรื่อง ตายตอนจบไอเวน แม่ง อินซึ่งตอนแรกเนี่ยเหมือนนางเอกจะแบบไม่ทันละคือรถมันลับตาไปแล้วกลับกลายเป็นว่านางเอกเนี่ยเหมือนได้ยินแว่วๆก็เลยแบบปิดวิทยุ ตอนซีนเนี่ยรู้ละหรือนางเอกจะแบบ จะไม่ได้ยินแล้วหนังจบแค่นี้วะสุดท้ายนางเอกเดชบุญ วิ่งกลับมาบอกกูได้ยินแล้วกูได้ยินแล้ว <laughs> และก็จบใน happy ending นะครับทั้งสองคนก็ ลงรอยกันนะครับผมส่วนพี่แวนไม่เล่าต่อนะช่างแม่งนะครับผม ชอบมันทั้งเรื่อง มาเกลียดตอนจบ และก็จบไปแล้วนะครับผมกับเรื่องส้มป่อยนะครับผมก็เป็นหนังโรแมนติกที่ ดูง่ายๆนะครับผม ไม่ต้องคิดอะไรมากนะดูไปแบบ ดูสบายๆชิลๆนะแต่ว่าซึ่งถามว่ามันมีฉากที่ไม่สมเหตุสมผลเยอะไหม มีเยอะนะครับผมระหว่างที่ดูเนี่ยคือมันจะมีฉากที่แบบใช่เหรอวะใช่เหรอวะเงี้ยเยอะมาก โดยเฉพาะไอ้แบบ timing ตอนแบบขี่รถตามตอนจบเนี่ยคือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะซีนหนึ่งเป็นแบบรถของพี่แวนเนี่ยขี่แบบ ขี่เลยไปไกลละ แต่แบบตัดฉากมาที่พี่แวนเนี่ยมองผ่านกระจกหลังเนี่ย ห่างกันแค่เนี้ย <laughs> ห่างกันแค่เนี้ยเหมือนเพิ่งออกตัวคือซีนอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก นะครับผมซึ่ง ถามว่ามองข้ามได้ไหมก็หลับหูหลับตาดูผ่านๆไปก็มองข้ามได้อยู่นะครับผม ซึ่งถ้าถามผมก่อนดีกว่าถ้าถามผมว่าดูดีไหมไปดูก็ดีครับผมสนุกนะไปดูแล้วแบบขำนะคือตอนผมไปดูเนี่ย มีคนพาแฟนไปดูเยอะมากคือประมาณแบบรอบที่ผมดูนะผมดูรอบมิดไนท์ก็ประมาณ 7-8 คู่อ่ะขำทั้งเรื่อง คือไม่จอยกับหนังแบบคือมุกไหนมามุกไหนมาก็คือคนแบบขำตลอดเรื่องอ่ะดูแบบดูเพลินๆดูไม่คิดอะไรก็คือสนุกนะครับผมดูแล้วสนุกดีแล้วแบบ นางเอกน่ารักนะครับผมนางเอกน่าจะชื่อคุณน้ำตาลมั้ง น่ารักมากแล้วแบบ เหมือนเขาเป็นคนแพร่มั้งดูแล้วแบบ สาวเหนือ <laughs> สาวเหนือแบบ ไม่ได้เหนือจ๋าแบบข้าวตังอ่ะเจ้าเจ้าแต่เป็นสาวเหนือแบบเนี้ยแล้วแบบเราดูแล้วมันน่ารักอ่ะเห็นความน่ารักของนางเอกแบบ อยากมีมั่งเลย <laughs> นะครับ สนุกบอกว่าสนุกแบบนางเอกน่ารักจริงๆนะครับผมน่าเป็นหนังเรื่องแรกของเขามั้งเหมือนเห็นมันผ่านก็ถ้าเกิดใครลังเลอยู่ว่าจะไปดูดีไหม ชื่อเรื่องมันอาจจะแบบอีหยังวะหน่อยๆนะครับผมแต่ว่าไปดูเลยครับผมกับส้มป่อยนะครับผมและคะแนนที่ผมจะให้กับเรื่องส้มป่อยนะครับนั่นก็คือ6คะแนน นะครับผมไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ6คะแนนเนี่ยแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเทียบกับหนังทุกเรื่อง ที่ดูที่ ผ่านมาที่ทุกเรื่องอ่ะผมไม่ชอบอยู่หลายๆจุดนะครับผมแล้วก็บางมุกเนี่ยผมก็ไม่ได้ขำขนาดนั้นแต่ว่าด้วยความที่แบบดูแล้วสนุกคือพอดูตอนจบเนี่ยบอกเลยว่าสนุกผมก็เลยให้คะแนนไว้ที่6คะแนนซึ่งเป็นคะแนนที่ กลางๆอย่างที่บอกว่าดูได้กลางๆไม่ต้องคิดอะไรนะครับผมแต่ถ้าเกิดถามว่าหนังเรื่องนี้นะถ้าเกิดคุณถามผมว่ามันคุ้มไหมกับการที่เสียค่าตั๋ว100กว่าบาทเข้าไปดูในโรงเนี่ย ผมบอกว่า ถ้าเกิดคุณถามอย่างนี้นะผมก็ยังตอบว่าไปดูเถอะครับมันไม่เสียดายเลยคือเขาทำหนังมาไม่ได้ทำแบบทำมาส่งๆเลยไม่ได้ทำมาแบบว่า ทำมาเพื่อ ยังไงคุณก็เข้ามาดูอยู่แล้วหรือยอดคนดูจะเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญเนี่ยคือหนังมันดูแล้วสนุก คือพูดแค่นี้เลยถ้าเกิดมีถามว่าผมดูแล้วสนุกไหมสนุกกับไม่สนุกสนุกครับผมดูแล้วผมชอบนะแต่ว่าที่ไม่ได้ให้คะแนนสูงเวอร์ขนาดนั้นเพราะว่าก็ชอบแต่ไม่ได้ชอบขนาดนั้น นะครับผมดูแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีความลังเลนะถ้ามีความลังเลอยู่ว่าจะดูดีไหม ดูเลยครับผม อย่าไปเสียดายนะครับผม แค่ไปดูความแบบความน่ารักของนางเอกกับแบบ ความฮาของแบบแก๊งเพื่อนๆกับมุกตลกที่เขาใส่มาเนี่ย ก็แบบก็คุ้มละ <laughs> ไปดูสาวเหนือก็คุ้มละ จริงโอเคก็วันนี้นะครับผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมหรือว่าใครมีหนังเรื่องอะไรแนะนำนะเดือนนี้บอกเลยว่าหนังน่าดูเยอะมากๆนะครับผมมีเรื่องอะไรแนะนำนะครับบอกผมมาเดี๋ยวผมจะไปหาดูนะครับผมถ้าเกิดคลิปนี้พูดอะไรผิดไปเล่าตรงไหนผิดไปนะครับผมคอมเมนต์ช่วยคอมเมนต์ไว้ข้างใต้นะครับผมเห็นคนที่มาคอมเมนต์ผมเนี่ยผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม แบบเห็นคอมเมนต์นะผมอ่านทุกอันและตอบทุกอันจริงๆนะดีใจมากๆเลยที่คุณมาคอมเมนต์กันนะครับผมก็ฝาก ติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้ตรงนี้ นะครับผม ตรงนี้นะ และสำหรับใครที่นอนไม่หลับนะครับผมลองครับลองสักครั้ง เปิดคลิปไว้นะครับผมเปิดทิ้งไว้ แล้วก็นอนนะครับผมรับรองหลับแน่นอนหลับสนิทเลย แต่ตื่นไหมไม่รู้นะ พอไปได้แล้วครับผมวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับ